ก็สวัสดีกับ ชาว Growtopia ทุกท่านนะครับผม แล้วก็สวัสดี สาวกหรือผู้ติดตามของ GFMGamer ในตำนานของเรานั่นเอง โอ้โห ผมก็เสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้น นะครับ หลายๆอย่าง หลายๆสิ่งหลายๆอย่างเปลี่ยนไปแล้ว นะครับ ก็ ซึ่ง ถ้าจะถามว่าอยากจะกลับมาเล่นเหมือนเดิมไหม มันก็ อยากนะ แต่ว่า อืม ไม่รู้ดิ ไม่รู้จะทำอะไรแล้วอ่ะ มันหมดความคิด ไม่มี นั่นแหละ ก็ประมาณนั้นแหละ ทุกคนก็น่าจะเดาออก ว่า เศร้าๆอย่างนี้เพราะอะไรนะ อืม แล้วก็ ส่วนช่องเก่าก็ไม่ได้ทำต่อแล้วนะครับ มาทำเป็นช่องใหม่แทน ฐานคนดูก็ไม่ค่อยมีนะครับ ไม่มีเลย <sighs> โอเค ก็ วันนี้ไม่ได้มาเล่นอะไรให้ดูหรอก มาวันนี้มา ชี้แจง <laughs> ใช้คำว่าชี้แจงแล้ว วันนี้มาชี้แจงเกี่ยวกับ การที่หายตัวไปเป็นเวลา เกือบเกือบสามสี่ปีได้ สามปี ประมาณนี้ หายตัวไปกับเกมนี้นะครับ ก็เหตุการณ์ก็ เป็นเหตุการณ์ที่ทุกคน ไม่อยากจะเจอมัน สักเท่าไหร่ นะครับ เป็นเหตุการณ์ที่ ไม่อยากพูดถึง นะครับ เพราะว่า มันจะทำให้เรา เครียด เปล่าๆเนาะ แล้วก็ ช่องนั้นก็คือไม่ได้ทำแล้วนะครับ เศร้าเลย อืม <coughs> มันอยู่ในห้องเดิม ที่เดิมๆ ที่เราเคยทำเอาไว้เมื่อสามปีที่แล้ว นี่เป็นเกมที่เราเคยประสบความสำเร็จในการทำ YouTube เหรอเนี่ย หรือว่าเราจะกลับมาทำดีนะ เฮ้ย คิดไม่ออกเลย แต่สมาชิกที่ทำก็คงจะมีแค่คนเดียวแล้วล่ะ
Oh no!
สมาชิกที่เหลือก็น่าจะไปกันหมดแล้วล่ะ เพราะว่านี่ก็สามปีแล้ว แล้วกูจะทำเสียงอย่างนี้ไปทำไมเนี่ย <laughs> โอเค ก็ปรับเสียงกัน โอ้โห นี่คือต่ำสุดแล้วนะ ก็คือทำไมเพลงมันไม่บรรเลงวะ ขึ้นข้างบนยังไงวะ ลืมแล้วเนี่ย นี่เหรอ เนี่ย เพลงมันไม่ไม่บรรเลงอะลืมหมดแล้วเนี่ย เนี่ย เออ มันก็บรรเลงอยู่เนี่ย ลืมลืมลืมช่างมัน อ่ะ โอเค เอาเป็นว่าวันนี้ไม่ได้มาเล่นนะครับ แต่ว่ามาบอกข่าวสารว่า เออเนี่ย GFMGamer หายไปไหน อ่า GFMGamer หายไปไหน นั่นก็คือผมเองครับ GFMGamer แต่ว่ามันในชื่อของ Fluke Forever นะครับ ฟุกจะเป็นฟุกตลอดไปนะครับ มันมีความหมายนะฮะ ความหมายของมัน ผมเปลี่ยนชื่อช่องมาสามชื่อนะ อ่า จาก จาก GFMGamer มาเป็น F Shock แต่ตอนนั้นคือทำไม่กี่ ไม่กี่คลิปก็ล้มเลิก เพราะว่าติดเรียนนู่นติดทุกอย่างนะครับ มันไม่สามารถทำได้ ส่วนครั้งนี้ก็ไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่า มาเปลี่ยนชื่อเป็น Fluke Forever นะครับ มีเพจก็ฝากไปกดติดตามกดไลค์เพจให้ด้วยนะครับ คือวันเนี้ยไม่ได้มาเล่นแต่ตั้งใจจะมาบอกแค่นั้นเองนะครับ ไม่มีอะไร แต่แค่แค่ใช้เกมเนี้ยเป็นฉากเท่านั้นเอง ว่าเกิดอะไรขึ้นกับ GFMGamer บ้าง ที่เขาไม่ได้ลงคลิปเนี่ย เป็นเพราะอะไรนะครับ อ่ะ ที่ผมไม่ได้ลงคลิปก็เป็นเพราะว่า นั่นแหละครับ ผมก็นั่นแหละ ก็คือไม่ได้อยากจะพูดถึงหรอก แต่ว่าเดี๋ยวคนดูจะหาว่า เอ้ย หายไปไหน คนหายไปไหน คือขี้เกียจตอบคำถามนะ อ่ะ ถ้าคนมาดูคลิปนี้ก็จบ โอเค ผมจะลงให้ทั้งสองช่องนะ ช่อง GFMGamer และช่อง Fluke Fluke Forever นะครับ ซึ่งถ้าใครตอนนี้ ซึ่งถ้าตอนนี้ใครดูอยู่ผ่านทางช่อง GFMGamer ก็สามารถย้ายไปที่ เอ่อ ช่อง Fluke Forever ได้ที่ลิงก์ข้างล่างเลยนะครับ หรือไม่ก็พิมพ์ก็ได้นะ ชื่อ ชื่อช่องผมก็จะเป็นแบบนี้เนาะ เป็นแบบ F ตัวใหญ่ แล้วก็เลขศูนย์ R ตัวใหญ่ E ตัวเล็ก V เล็ก E เล็ก R เล็ก ประมาณนี้นะครับ อ๋อ ลืมไปนะครับ อ่า มีต้องมีคำว่าฟุกด้วยนะ ฟุกก็เขียนอย่างนี้เลย ฟุก forever แต่ว่าตรง for เนี่ย ตรงตัว O เนี่ย เปลี่ยนจากตัว O เป็นเลขศูนย์นะครับ นี่เลย ชื่อช่องผมนะครับ เป็นฟุกตลอดไปนะครับ ก็ มีคำถามไหม ถ้ามี ถ้ามีคนมีคำถามนะครับ ก็ อ่า พิมพ์ไว้ข้างล่างเลย เดี๋ยวผมไปไล่อ่านไล่ตอบให้นะว่า เออ เนี่ย เป็นยังไงมายังไง หรือว่ายังไงอะไรเงี้ย ก็พิมพ์มาก็ได้ ผมว่าคนดูเก่ามันหายหมดแล้วแน่เลย ที่ผมทำคลิปนี้มาเพื่อคนดูเก่าเลยนะเว้ย คือ เพราะคนดูใหม่อะมันไม่รู้อยู่แล้วใช่ไหมว่า GFMGamer คืออะไร คือใคร แต่ว่าคนดูเก่ายัง ยัง ยังมีอยู่ไง ตั้งสี่ร้อยคนมั้ง คนติดตามเก่าอ่ะ เออ ก็น่าเสียดายอยู่นะ ผมว่าถ้าสมมติว่าคลิปนี้บูมหรือว่าเกม Growtopia มันโอเคเหมือนเดิม ผมก็อาจจะกลับมาเล่นนะ เล่นในแบบของผมเอง เล่นในสไตล์ของผมเอง เล่นคนเดียว แต่ว่าก็จะมีเกมอื่นแซมมาด้วยนะ อย่างที่ผมลงคลิปไปล่าสุดก็คือ Minecraft One Block หรือไม่ หรืออาจจะเป็น พับ จี อันนี้ก็มีนะครับ หรืออาจจะเป็นช่วงสัตว์โลกน่ารัก อันนี้ผมเป็นคนเลี้ยงเองนะครับ เลี้ยง <coughs> หนูแฮมสเตอร์ครับ แป๊บนึงครับ ขออนุญาตกินน้ำ พูดเยอะ คือหลักๆคือเกมเนี้ยผมลืมหมดแล้วว่ามันเล่นยังไง <laughs> ลืมหมดแล้วว่าเล่นยังไง ก็เดี๋ยวมาเตือนความจำกันอีกทีนะครับ ส่วนโลกนี้ โอเค ผมขอประกาศอย่างเป็นทางการเลยแล้วกันว่า ผมจะเปิด แคสเกมนี้ใหม่อีกรอบนะครับผม สามารถเข้ามาโดเนทกันได้เหมือนเดิมนะครับ ผ่านช่องทางนี้ อ่ะ เดี๋ยวผมเปิดไว้ให้ อุ้ย มันเปิดอยู่แล้วนี่หว่า โอเค ผมเปิดไว้ให้นะครับ แต่ฝั่งนี้ผมไม่ได้เปิด โอเค มันก็เดินมาได้แหละ <laughs> มันก็เดินมากันได้แหละ แต่ว่าฝั่งนี้มันไม่มีอะไรไง ก็มาโดนหนงโดเนทอะไรกันได้นะครับ ก็ส่วนอันนี้ ผมไปเล่นไปเก็บสะสมมาระหว่างนั่นแหละประมาณนั้นแหละ ส่วนโลก โลกที่แบบเคยเคยเล่นมาที่เคยมีมาที่เคยทำมาอะไรเงี้ย ผมก็จำชื่อไม่ได้แล้ว ซึ่งถ้าจำชื่อไม่ได้เขาให้กดตรงนี้ใช่ไหม ชื่อโลกอะอยู่ไหนวะ My World เนี่ย ชื่อโลกของผมทั้งหมดนะครับ แต่ว่าคือผมก็ไม่รู้ว่าจะเข้าไปทำอะไรใช่ไหม ไม่รู้ว่าจะทำยังไงแล้วอะไรเงี้ย เออ ก็อาจจะเป็นการดีที่เราเริ่มใหม่เลยแล้วกันนะครับ แต่ว่าโวนี้ยังจะเอาอยู่นะ เพราะว่าเป็นโวหลัก แต่ว่าจะน่าจะเปลี่ยนชื่อโลกเป็น Fluke Forever นะ อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าจะเปลี่ยนหรือเปล่า แต่ว่าถ้าคนดูเยอะผมกลับมาเล่นแน่นอนนะครับ เปิดไปแล้ว นี่ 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 เปิดไปแล้ว ผมกลับมาเล่นแน่นอนนะครับ ถ้าคนดูเยอะเนาะ นี่ไม่เขียนว่าอะไรเนี่ย GFMGamer YouTube <laughs> มีเมลด้วยเหรอ Night World Hello Hello ครับ เอฟ เอ็น วี พี เนาะ คนดูเก่าๆ ก็ยังคิดถึงอยู่นะว่าคนดูเก่าๆว่าเออ โดยเฉพาะน้องกายกับน้องภูมิอะ เออ มันสนิทสนมไปแล้วไง แล้วมันแบบไม่ได้ทำอ่ะ มันก็รู้สึกเศร้าอยู่นะ ไม่รู้ว่าตอนนี้น้องเขาไปไหนแล้วนะ เปลี่ยน YouTube เปลี่ยน YouTube ไปแล้วมั้ง ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่า เอาล่ะ ถ้าคนดูเก่าดูอยู่ ดูคลิปนี้อยู่นะครับ ก็ดีใจด้วยนะครับ ผมจะทำ Growtopia ต่อ แต่มีข้อแม้นะครับว่า คลิปนี้ต้องบูม เพราะว่าเป็นการกล่าวถึง GFMGamer ที่หายไป ถ้าคลิปนี้ไม่บูมก็ปิด <laughs> ปิดนะครับ ถ้าคลิปนี้ไม่บูมก็ปิด แต่ว่าเปิดไว้ก่อน โอเคเนาะ เปิดไว้ก่อนเลย ส่วนถ้าเป็นคนผู้ติดตามใหม่ ก็คุณก็อาจจะดีใจหรือเสียใจด้วยที่มีเกมนี้มาคั่น แต่ว่ารับรองว่าเกมเนี้ยคือมันสนุกนะเว้ยเกมเนี้ย คือถ้าเป็นคนดูใหม่ก็โอเค เดี๋ยวผมจะเริ่ม อี พี หนึ่ง อ่า แล้วก็แบบ Dirt to World lock Dirt to DL อะไรเงี้ยนะครับ ถ้าเป็นคนดูเก่าเนาะ ก็รอติดตามดูได้เลย ซึ่ง คอนเทนต์ของผมอะ่ะ มันยังไม่จบแค่นี้หรอก คลิปนี้ก็ไม่ได้มาเล่นเนาะ มาชี้แจงเฉยๆ ก็เป็นความยาวประมาณสิบกว่านาทีแล้ว โอเค เดี๋ยวเราพาทัวร์โลกของเรากันบ้างนะครับ ตรงนี้พอเข้ามานะครับ ชื่อ ชื่อโลกนี่เลย GFM Gaming ยังชื่อโลกเก่าอยู่เนาะ แล้วก็เดินไปทางซ้ายนะครับ ก็จะเจอกับที่โดเนท ก็สามารถโดเนทเข้ามากันได้นะ มี อ่า ห้า เก้าอันนะ ก็ตามใจเลยว่าจะโดเนทอะไร ส่วนตรงนี้ก็เป็นที่วิ่งเล่นไม่มีอะไรนะ สวนหย่องสวนหย่อมเนาะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นประตู Go to Gaming ไม่มีอะไร กูทำไม่ทำหาแล้วเนี่ย Go to Fire ก็ไอ้ข้างบน แล้วก็ Go to Room ห้องนี้เป็นห้องถ้า เจม พี เจม เก่า แต่ว่าตอนนี้ผมย้ายมาอยู่ข้างล่างแล้ว ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นโลกของผมที่ใช้ อ่า นี่นี่นี่ โลก World Shop นะ ก็คือ มันก็คนยังมันเอาใหม่ใหม่ มันก็จะมีคนมาอุดหนุนอยู่นะ เนี่ย ตรงนี้เห็นไหม มันก็มี World lock อยู่เนี่ย แต่ว่าผมปิดให้บริการไปแล้วนะครับ จนกว่าจะเปิดใหม่อีกครั้ง หรือว่าจะปิดตายไปเลย เพราะว่า นั่นแหละครับ ให้มันเป็นตำนานนะครับผม ผมไม่อยากไปพูดถึงเนาะ ก็เอาเป็นว่า เอาเป็นว่าเอาแค่โลกนี้พอนะครับ ส่วนที่เหลือผมจะทำใหม่ทั้งหมดเลย โอเคเนาะ เคลียร์เนาะทุกคน ทั้งคนดูเก่าทั้งคนดูใหม่เนาะ ผมจะเริ่ม อี พี หนึ่ง ใหม่ทั้งหมดเลย เริ่มทำคลิปใหม่ทั้งหมดเลย อะไรที่เป็นคลิปซ้ำของ GFMGamer ก็อาจจะทำใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนคนดูใหม่ก็ยินดีด้วยครับผม คุณได้ช่องนี้เรามีเกมเพิ่มอีกหนึ่งเกมแล้ว ช่องเรานี้ก็จะมีหลายเกมนะครับผม ไม่ว่าจะเป็น พับจี อ่า Minecraft จี ที เอ ก็มีนะ แต่ว่ายังไม่มีโอกาสได้เล่นเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็จะมีเกม Growtopia อ่า แล้วก็จะมีพวก Vlog อ่า ใช้ชีวิต ชีวิตประจำวันของผมเองนะครับ อาจจะมีขับรถ อ่า ใส่นะ กล้องติดหมวกนะ ใส่รถ แล้วก็ เอ้ย ใส่หมวก แล้วก็ขับรถ อะไรมานี่นะครับ อาจ หรืออาจจะเป็นสัตว์เลี้ยงที่ผมเลี้ยงอยู่ ถ่ายลงเล็กๆ น่ารักน่ารัก อะไรประมาณนี้นะครับ ช่องเรานี้ก็จะไม่ได้เน้นแต่เกมนะครับ ก็คือจะอัปเดตข่าวสารให้ด้วยว่า ผมเป็นยังไงอะไรเงี้ย อืม ไม่ได้เล่นแต่เกม อ่า ไม่ได้มีแต่เกมนะครับ ช่องเรา แต่ไอ้พวก Vlog พวกอะไรเนี้ย ชีวิตประจำวันอาจจะน้อยกว่าเกมนิดนึงนะ เพราะว่ายังไม่สะดวกทำตอนนี้เนาะ โอเค อ่ะ ก็กี่นาทีละ สิบสี่ สิบห้า โอเค ก็ผมประกาศอย่างเป็นทางการเลยแล้วกันนะว่าผมจะเปิดการแคสเกม Growtopia ต่อนะครับ ส่วนโลกไหน เวิลด์ไหนที่ เคยทำไปแล้ว หรือว่ายังมีอยู่ ก็ผมจะปิดตายเลยครับ ผมจะไม่เข้าไปยุ่งให้มันเป็นตำนานนะครับผม ผมจะปล่อยให้มันเป็นตำนาน และผมจะเริ่มใหม่ทั้งหมด อี พี หนึ่ง เลยครับ ผมจะเริ่มใหม่นะ ทั้งหมดเลย ส่วนโลกเนี้ย ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าโลกเนี้ยผมจะทำใหม่หรือเปล่า แต่ว่ารอดูงบประมาณก่อนครับ คือบอกอย่างเงี้ย โอ้ย World lock เยอะว่ะ มันไม่พอแล้วนะ ถ้าจะสร้าง World ทั้ง World อะ จะให้มันสวยอะ โอเค ก็นั่นแหละ ตามนั้นนะครับที่ประกาศไป แต่ว่าถ้าคลิปนี้ไม่บูม ก็นั่นแหละครับ เดี๋ยวคุณผู้ชมจะ <coughs> บอกมาอีกว่า เอ้ย เราจะรู้ได้ไงว่าจะทำต่อหรือไม่ทำต่อ ก็มีสองอย่างนะครับ คือถ้าอย่างแรกทำต่อก็คือ มันก็จะมีคลิป อี พี หนึ่ง ลง อืม แต่ถ้าไม่ทำต่อ มันก็จะไม่มี <laughs> นั่นแหละ โอเคเนาะ ก็โอเค ส่วนของในตัวผมอาจจะไป drop ทิ้งทั้งหมดเลย ยกเว้น World lock กับ DL นะครับ เพราะว่าผมต้องการที่จะเริ่มใหม่ทั้งหมดเลย ย้ำ ย้ำนะ ผมไม่แจกของที่อยู่ในตัวตอนนี้ ผมจะเก็บไว้ให้มันเป็นตำนาน โอเคนะ เข้าใจตรงกันนะครับ ผมไม่แจก ผมจะเก็บให้มันเป็นตำนานนะครับผม เพราะว่ามันมีเรื่องราวหลายอย่างมาก ซึ่งไม่อยากจะแจก แพงด้วยแหละ อืม <laughs> เนาะ โอเค ก็ดูดูเอาไว้แล้วกันนะ ว่าจะทำอะไรต่อไปนะครับผม ถ้ามี อี พี หนึ่ง ก็แสดงว่าผมทำต่อ ถ้าไม่มีก็แสดงว่าไม่ได้ทำนะครับ โอเค คลิปนี้ก็อาจจะพูดเยอะเกินไปแล้วเนาะ มันก็พูดกำกำกวงกวงวนไปวนวนไปไวไปไปมาแบบวนไปวนมาเนาะ ก็นั่นแหละ อย่างที่ผมสรุปนะครับว่า ถ้าทำต่อก็มีคลิป ถ้าไม่ทำก็ไม่มี นั่นแหละ <laughs> ทั้งคนดูใหม่ทั้งคนดูเก่าแหละ ส่วนถ้าใครรอเกม Minecraft อยู่หรือเกมอะไรอยู่ก็อดใจรอนิดนึงนะครับ ผมทำเกมทุกเกมเนี่ย ผมไม่ได้อยากให้คนดูมาเฉพาะเจาะจงเกมเกมนี้เกมเดียวหรือว่าเกมที่ชอบเกมเดียว คือผมอยากให้คุณรักในตัวผม และ เรียกว่าไง และติดตามผม โดยที่ไม่สนใจว่าคอนเทนต์ผมคือเกมอะไรหรืออะไรอะไรประมาณเนี้ย แต่ว่ามันก็ยากแหละ ช่วงนี้ก็คงจะต้องติดตามติดตามกันเพราะเกมก่อนแล้วเนาะ เพราะเกมที่ชอบเกมที่อยากดู เพราะว่าผมก็ยังไม่ได้ผลงานดีอะไรขนาดนั้นก็ นั่นแหละฮะ ผมเพิ่งกลับมาทำใหม่นะครับ ให้กำลังใจหรือสนับสนุนกันได้ที่เบอร์ True Wallet อยู่ข้างล่างซ้ายแล้วนะครับผม ส่วนถ้าใครโดเนทมาก็ให้พิมพ์ชื่อไว้ด้วย แล้วก็ให้พิมพ์บอกว่าผมมาจากโดเนทจากช่องพี่ แล้วเดี๋ยวผมจะมาอ่านชื่อและขอบคุณภายในคลิปถัดๆไปนะครับผม เข้าใจตรงกันเนาะ โอเคครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะ ผมมาเปิด เปิดคลิปในฐานะ GFM Gamer และผมขอจบคลิปในฐานะ Book Forever ครับผม Next Generation แล้ว โอเค อันเก่าๆก็ให้มันเป็นตำนานไป ผมจะเริ่มหนึ่งใหม่ครับผม ก็สำหรับวันนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับผม Book Forever ลาไปก่อนครับผม บ๊ายบาย
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.